จับไม่พักไม่เว้นวันล่าสุด 24 เมษายน ทีมสุดซอยกระทรวงอุตสาหกรรมจับอีกแล้วค่ะเพื่อล้างบางเหล็กตกเกรดไม่ให้เหลือรอดออกไปได้รอบนี้ทีมสุดซอยไปตรวจโรงงานเหล็กที่ปราจีนบุรีค่ะนำทีมโดยพี่โอสุดซอยยึดเหล็กเส้นไม่ได้มาตรฐานไว้ 7,433 ตันมูลค่าเกือบ 149 ล้านบาท จับเหล็กเส้นล็อตนี้นับว่าไม่ธรรมดาค่ะจับพร้อมข้อหา 4 กระทงทำผิดฐานทำผลิตภัณฑ์ไม่เป็นไปตามมาตรฐานฐานติดเครื่องหมายมอก.บนผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดยไม่เป็นไปตามมาตรฐานเพราะเรื่องคุณภาพเหล็กเส้นพี่ขิงเอกนัฏรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมย้ำว่าจะไม่มีใครลักไก่ผลิตได้อีกต่อไปเนื่องจากกระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินการตรวจสอบสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เป็นไปตามมาตรฐานมาตลอดยิ่งเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยยิ่งต้องเน้นไม่ว่าจะเป็นสายไฟยางรถยนต์เหล็กเส้นที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ค่ะ ชุดตรวจการสุดซอยเลยจัดแบบไม่พักและล่าสุดกับบริษัทชาวสตีลอินดัสทรีจำกัดในเขตอุตสาหกรรมกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะพบว่าเป็นผู้ผลิตเหล็กจากเตาหลอมชนิด IF บริษัทอยู่ระหว่างโอนย้ายใบอนุญาตมอก.ไปยังบริษัทชาวสตีลแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดตามกฎหมายจึงยังผลิตไม่ได้และยิ่งพบเหล็กไร้คุณภาพในโรงงานจึงต้องสั่งปิดทั้งลายผลิตซึ่งเคสนี้จะเป็นอีกเคสที่เข้าข่ายคดีพิเศษที่จะชงให้ DSI ค่ะ